สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรรักของเราเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ข่าวสาร ที่มีในวันนี้นะออกตัวไว้ก่อนว่าข่าวมันค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ พยายามหาแล้ว นะก็มีข่าวแล้วก็เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทีมเราเนี่ยประมาณสัก 3-4 ข่าวเท่านั้น แล้วก็มีบทความที่น่าสนใจนะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ทีมเราจะต้องเจอนำมาฝากแล้วก็อัปเดตให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ ก็เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอบรองชนะเลิศ นะ FA Cup ที่จะเกิดขึ้นกลางเดือนหน้าตอนนี้ทาง FA แล้วก็ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ยังต้องหาคำตอบร่วมกันว่าจะย้ายสนามหรือเปล่านะหรือเลื่อนการแข่งขันหรือเปล่าอยู่นะเดี๋ยวมีมาอัปเดตเพิ่มเติม เรื่องที่2ยังเป็นเรื่องของทางเซอร์จิโอ กุนอาเกโรนะครับเป็นยอดดาวยิงตำนานของทีมเราออกมาพูดถึงทิศทางของแมนซิตี้ใน UCL ปีนี้รวมไปถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมและแนวโน้ม ของฟอร์มของทีมด้วยว่าจะเป็นอย่างไรในความคิดเห็นของตัวเขา เรื่องสุดท้ายเป็นบทความจากทางไซมอนบาสคอฟกี้นะเป็น senior writer Manchester City ประจำสำนักข่าวอย่าง Manchester Evening News นะครับได้ เขียนบทความขึ้นมาซึ่งน่าสนใจเป็น เกี่ยวกับ Man City นี่แหละนะครับที่เคยผ่านช่วงโปรแกรมหนักๆในฤดูกาล 2018-2019 มาแล้ว ซึ่งคล้ายๆกับ สถานการณ์โปรแกรมการแข่งขันในเดือนหน้าเดือนเมษาที่เราจะมีโปรแกรมหฤโหดที่เราจะต้องเจอนะครับก็เลยยกตัวอย่างเนี่ยมาเขียนบทความเปรียบเทียบกันว่าแล้วตอนนั้นแมนซิตี้จัดการอย่างไรผ่านมาอย่างไรได้บ้าง เก็บชัยชนะ ได้ กี่นัดนะครับแล้วแพ้กี่นัดเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องตรงนี้ร่วมกันด้วย นะครับและนี่ก็คือประเด็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดของผมอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยาก tie-in สินค้านะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนคลิป นะอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อมาได้โดยตรงที่ผมนะครับทิ้ง contract ไว้ให้ที่ description ใต้ล่างทุกๆคลิปเลยฝากไว้ด้วยนะครับไปเริ่มกันเลยนะฮะกับทาง ความเคลื่อนไหวแรกของทีมเราประจำวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็น ทางราฮีมสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็เขาเองเนี่ยเป็น หัวหน้าองค์กรที่เขาสร้างขึ้นนะครับเป็นองค์กรที่ เรียกว่าทำงานเพื่อสังคม นะครับเป็นองค์กรที่ชื่อว่าราฮีมสเตอร์ลิงนี่แหละ Foundation RS Foundation นะครับซึ่งเป็นของทางราฮีมทำงานเกี่ยวกับพัฒนาสังคมพัฒนา เด็กเยาวชนต่างๆที่อาจจะความเจริญเข้าไม่ถึงในประเทศต่างๆนะน่าจะเน้นไปทางแถบทวีปแอฟริกานะครับซึ่งภาพที่เห็นนี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศจาเมกานะครับซึ่งน่าจะไปทำโครงการอะไรของเขาแหละนะครับร่วมกับ ประเทศจาเมกาแล้วก็นี่ก็มีนักฟุตบอล ทีมชาติจาเมกาด้วยนะครับน่าจะ ชื่อเบลลี่หรือเปล่าที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่กับ ทีมไหนนะวิลล่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีเจ้าชายวิลเลียมนะครับแล้วก็ ทาง ราชินีด้วยใช่ไหมเรียกว่าราชินีถูกไหมเจ้าหญิงของเขาอะนะครับซึ่งเป็นชายาใช่ไหมเรียกว่าชายาของเขา นะครับชื่อว่าเคทเนาะ นะก็เดินทางไปร่วมงานนี้ด้วยนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจ detail งานนะแต่ว่าก็น่าจะเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาสังคมพัฒนาเยาวชนเด็กอะไรพวกนี้นะครับสเตอร์ลิงก็มีการ เรียกว่า ลงสนามเตะบอลนะครับแล้วก็ <laughs> high five ทักทายแฟนคลับชาวจาเมกานะครับก็ บรรยากาศก็ดู เรียกว่าปลื้มปิ่มนะครับแล้วก็ดีใจแล้วก็น่าจะ มีความสุขแหละกับการที่ได้เห็นนักฟุตบอลระดับดาวดังของโลกอย่างราฮีมสเตอร์ลิงมาทำกิจกรรมมาจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็มาสนับสนุนด้วยแหละผมว่าน่าจะไปสนับสนุนด้วยเกี่ยวกับเรื่อง การพัฒนาเด็กและเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับนำโดยองค์กรของเขานี่แหละราฮีมสเตอร์ลิงฟาวเดชั่นนะครับหรือว่า RS Foundation ก็ขอให้สเตอร์ลิงพัฒนาเรื่องตรงนี้ต่อไปนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นอีกมุมนึงอ่ะของเขานะครับนอกจากเรื่องในสนามนะครับที่เขาเองก็ทุ่มเทพยายามทำผลงานให้ดีเต็มที่เพื่อสโมสรมาเสมอนั่นแหละนะครับเป็นคนสำคัญมาเสมอแล้วก็อีกแง่มุมนึงนะครับนอกสนามก็เป็นนักพัฒนาด้วยเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับเป็นคนที่ ชอบเรื่องการกุศลชอบช่วยเหลือนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงก็ทำต่อไปดีมากแล้วจ้ะหนูริน <laughs> เยี่ยม นะครับ โอเคมาเข้าข่าวหลักของเรากันนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เวมบลีย์ <laughs> เป็นเรื่องเกี่ยวกับ FA นะครับรอบรองชนะเลิศ ของทาง FA ครับ ก็เรียกว่ามีปัญหาแต่ผมรายงานไป เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ นะครับเรื่องของการเดินทางที่มันจะติดปัญหาแฟนบอลลิเวอร์พูล คู่เราคู่เดียวนั่นแหละเพราะว่าคู่ทางเชลซีกับคริสตัลพาเลซเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะว่า เวมบลีย์มันอยู่ในลอนดอนนะครับแล้วเชลซีก็อยู่ในลอนดอนแล้วก็รู้สึกว่าคริสตัลพาเลซเองก็เป็นสโมสรที่อยู่ในลอนดอนเหมือนกันดังนั้นเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้รถไฟที่โดยสารระหว่างเมือง แล้วก็ โดยสารแบบ เป็นสายแยกออกไปตามภูมิภาคต่างๆเขาไม่ได้ต้องไปไงเขาใช้แค่รถบัสหรืออะไรเดินทางไปที่สนามเท่านั้นสำหรับเชลซีแฟนบอลเชลซีกับแฟนบอลคริสตัลพาเลซแต่ว่าสำหรับ แฟนบอลของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยมันติดปัญหาเต็มๆนะครับ อย่างที่ผมรายงานก็สถานี อูสตันสเตชันนะครับที่เป็นปลายทาง มาจากสายเวสเนี่ยนะครับสายของทางเมืองลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์เนี่ยมันปิดทำการเพราะว่ามีการซ่อมแซมบำรุงเกี่ยวกับวิศวกรรมของทางรถไฟเขานะครับ ดังนั้นมันจึงติดปัญหาที่เดินทางยากนะครับ แล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินทาง นะครับถ้ามันเดินทางได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ทางอื่นขับรถลงมาเองนะครับ หรือว่านั่งรถบัสหรืออะไรซึ่งมันกินระยะเวลาค่อนข้างนานและมันยากลำบากต่อการเดินทางไปและกลับของแฟนบอล นะครับ ซึ่ง ทางลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เนี่ยก็ได้หารือกับFA นั่นแหละว่าจะมีการเลื่อนสนามหรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดนะครับก็ต้องเป็นทางสโมสรเองและที่ต้องหาทางเลือกให้กับ แฟนบอลเหล่าแฟนบอลเนี่ยที่ถือตั๋วไว้แล้วเนี่ยเพื่อที่จะเป็นทางเลือกสำรองในกรณีที่ FA ไม่ย้ายสนามจริงๆ จะใช้เวมบลีย์ยืนยันยังไงก็จะใช้เวมบลีย์จริงๆ ก็ เรียกว่ามองทางเลือกรองเอาไว้ให้แล้ว นะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุด นะครับ ก็เรียกได้ว่า ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยนะครับ ก็พยายามที่จะเจรจานั่นแหละ นะครับ ให้ทาง FA ได้ เปลี่ยนสนาม นะครับ นายกเทศมนตรีของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ แล้วก็ทางสตีฟ ร็อตเตอร์ดัม นะครับ ซึ่งน่าจะทำงานเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ต่างเรียกร้องนะครับให้ FA นั้นย้ายสถานที่จัดการแข่งขัน นะครับ ทั้งฝั่งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เนี่ยต้องการจริงๆที่จะให้ย้ายสนาม นะครับ เพื่อไปแข่งขันใน สนามภูมิภาคใกล้เคียงกับเมืองของเราทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์นะอาจจะแข่งที่สนามกลางสนามใดสนามหนึ่งนะครับ อาจจะสนามเอเวอร์ตันไหมหรืออาจจะสนามแมนยูอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไป แต่ว่าล่าสุดทาง FA เองก็ยังไม่พิจารณาย้ายนะ ยังยืนยันอยู่ว่าจะจัดที่เวมบลีย์ นะฮะแล้วก็ตอนนี้ซิตี้ เรียกว่ากำลังเจรจาอย่างต่อเนื่อง นะครับ เพื่อที่ คาดหวังว่า FA นั้น จะหยวนหยวนให้ได้บ้าง จะผ่อนปลนให้ได้บ้างในการ ย้ายสนามมาแข่ง แต่ว่าตอนนี้ทางสโมสรของเรา อันนี้สโมสรของเราก่อนนะ ก็เรียกว่ามองหาทางเลือกสำรองให้กับแฟนบอลแล้วนะครับ ในกรณีที่เลือกใช้เวมบลีย์จริงๆ ตอนนี้แมนซิตี้ก็มีทางเลือกสำรองในการเดินทางให้กับแฟนบอลที่จะไปชมเกม โดย จะให้บริการรถบัสโค้ช นะครับ แบบว่าไปกลับระหว่างวันนะ ในวันที่มีการแข่งขัน ซึ่งไม่ได้ฟรีนะครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่แฟนบอลก็ต้องจ่ายด้วยนะครับ ในการใช้บริการรถของทางสโมสร นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละนะครับสำหรับแฟนบอล ในการใช้เวลาเดินทาง ถ้าหากว่าต้องไปเวมบลีย์จริงๆ เนื่องจากตอนนี้เรื่องราคาน้ำมันเองมันก็สูงมากขึ้นจะให้ขับรถลงไปเองเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้ม นะครับค่าตั๋วก็ ประมาณนึงแล้วนะครับไหนจะต้องค่าน้ำมันค่าเวลาขับรถเหนื่อยอะไรอีกมันไม่คุ้มนะครับก็เลยทางสโมสรเราก็เลยมองทางเลือกอื่นเอาไว้อย่างเช่นรถบัสนี่แหละถ้าต้องไปเวมบลีย์จริงๆนะครับลิเวอร์พูลเองก็อาจจะทำแบบเดียวกันนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดการแบบสโมสรเราหรือเปล่า นะครับตอนนี้ไซมอนบาสคอฟกี้นะครับคนที่ตีข่าวนี้ของ Manchester Evening News ก็บอกว่าการเจรจาระหว่าง City ลิเวอร์พูลแล้วก็ FA เนี่ยยังคงดำเนินต่อไป แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆนะว่าจะ ย้ายการแข่งขันออกจากเวมบลีย์ตอนนี้ ยังคงแข่งที่เวมบลีย์อยู่นะ real time ตอนนี้แล้วก็แม้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องของสถานีรถไฟมันจะชัดเจนมากแค่ไหนมันก็ยังไม่มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดออกมาจากทาง FA เลย นะครับว่าจะเอาอย่างไงแต่ว่าหลักๆตอนนี้คือ นะแข่งที่เวมบลีย์ สโมสรก็ต้องหาทางเลือกให้กับแฟนบอลเอาไว้ก่อนนั่นแหละอย่างที่รายงานนะครับก็เอามาฝากกัน ไม่รู้เอาไงเหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมผมก็เห็นใจแฟนบอลนะ โอ้โหมันก็ไม่ได้เดินทางกันใกล้ๆอ่ะ นะครับแล้วเรื่องรถไฟมันเป็น ขนส่งสาธารณะหลักอ่ะเป็นเรียกว่าการเดินทางหลักของอังกฤษด้วยนะครับ มันก็สะดวกสบายที่สุด นะครับแล้วก็น่าจะ ใช้ระยะเวลาทำเวลาได้ดีที่สุดแล้ว นะครับแล้วก็เรื่องกินลงกินแรงอะไรพวกนี้มันก็น่าจะ ไม่หนักเท่ากับการนั่งรถหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจผมก็ไม่เคยนั่งรถไฟยาวๆนะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าหากคนส่วนมากเขาเลือกที่จะนั่งรถไฟก็แสดงว่า เส้นทางนั้นน่ะมันเป็นเส้นทางที่น่าจะตอบโจทย์มากที่สุดแล้ว นะครับดังนั้นจริงๆผมก็คิดว่าถ้าผมเป็น FA นะ ผมก็จะอนุมัติให้เลื่อนสนามแข่งนะเพราะว่าถ้าดูจากองค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยมัน การย้ายสนามมันก็น่าจะ ไม่น่าใช่เรื่องยากขนาดนั้นนะครับในการที่จะไปติดต่อสนามกลางสนามหนึ่งที่ ไม่ได้มีการแข่งขันอยู่แล้วในช่วงระยะเวลา ในเรียกว่าไงในสัปดาห์นั้นๆน่ะนะครับในสัปดาห์นั้นเนี่ยมันอาจจะมีทีมที่สักทีมหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้เตะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์นั้นนะครับ ก็ทำเรื่องตั้งแต่ตอนนี้ไงท่านจะย้ายก็ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะผมว่ามันก็ไม่น่าจะยากเย็นอะไรขนาดนั้นถ้าจะทำจริงๆนะครับระดับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ นะก็ลองติดตามกันต่อไปแล้วกัน นะครับเห็นใจแฟนบอลนะไม่ใช่อะไรหรอกทั้งสองทีมเลย เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเซอร์จิโอ กุน อากูเอโรที่ออกมาพูดถึงทิศทางของแมนซิตี้ใน UCL ปีนี้นะครับกุนเนี่ยออกมาพูดใน สื่อสื่อหนึ่งอย่างทาง stake.com นะครับเขาบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยมีทีมที่มีความสม่ำเสมอมากนะใน UCL ตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาเนี่ยสร้างโอกาสมากมายที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอ ฤดูกาลที่แล้วเราใกล้ที่จะคว้าแชมป์นะแล้วก็หวังว่าปีนี้เราจะเข้าชิงชนะเลิศอีกปีหนึ่ง แต่ก่อนอื่นแมนซิตี้ต้องเผชิญหน้ากับทางทีมของดิเอโก้ ซิเมโอเน่นะหรือแอตมาดริดนั่นเอง พวกเขาเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีเลย แล้วก็ต่อสู้ได้ดีด้วย เราทุกคนรู้ดีถึงความมุ่งมั่นของทางแอตมาดริด นะครับแล้วก็การสนับสนุนจากแฟนๆบอลของทีมพวกเขาเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างมัน ยากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแฟนๆของแอตมาดริดนั้นค่อนข้างจะโอ้โหมีผลกับทีมมากๆเลย ยิ่งในเกมที่ 2 ที่จะต้องไปเยือนพวกเขาเนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศจะ ดุดันและน่ากลัวมากๆ เพิ่มขึ้นไปอีก นะฮะ ทางกุลบอกว่ามันจะเป็นการต่อสู้ กันซึ่งแต่ละทีมเนี่ยนะจะพยายามกำหนดสไตล์ของตัวเอง และทีมใดก็ตามที่ทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นได้ในสนาม ทีมนั้นก็จะผ่าน เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ UCL นั่นเอง มันจะเป็นหนึ่งในการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุด ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเลยนะครับกุลบอก แล้วก็ทางตำนานของเรายังได้พูดถึงแนวโน้มฟอร์มของแมนซิตี้ด้วยนะกุลบอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าฟอร์มของแมนซิตี้จะลดลงนะ คุณสามารถ เสียคะแนนได้เพราะเรื่องเล็กน้อยนะครับในบางครั้งแต่แมนซิตี้กำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม แนวรับของพวกเขาเนี่ยยากที่จะทะลุทะลวง และพวกเขามักจะพยายามทำประตูและคว้าชัยชนะมามากมาย นะครับคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยก็มักจะมาในจังหวะเวลาที่ถูกต้องเสมอกับพวกเขาเช่นกัน แล้วก็การเพิ่มขุมกำลังต่างๆนะครับในตลาด การซื้อขายต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะช่วยเติมเต็มทีมได้ดีมากขึ้น ผมคิดว่าแมนซิตี้มีความมุ่งมั่น และก็สามารถต่อสู้ได้กับทุกๆทีมเลยในโลกนะครับนี่เป็นความคิดเห็นของตำนานดาวยิงตลอดกาลของเราอย่างเซอร์จิโอ กุน อากูเอโรนะครับคิดถึงเหลือเกิน จริงๆ ถ้ายังอยู่กับซิตี้เนาะ ถ้าอายุน้อยกว่านี้อีกสัก 2-3 ปีนะเกิดช้ากว่านี้สัก 2-3 ปีก็น่าจะยังอยู่กับทีมนะน่าจะเป็นกำลังหลักของทีมเราอยู่ นะครับแต่ตอนนี้พี่บ่าวแกก็แขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไปนั่ง stream เกมแบบสบายใจเฉิบนะ ดูน้องๆเล่นแทนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งพักนั่ง stream เกมไปเรื่อยแล้วมีความสุข enjoy life กับชีวิตที่เหลือกัน สำหรับพี่บ่าวกุล เรื่องต่อไปที่เกี่ยวกับพี่กุลนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของทาง Hall of Fame นะที่ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้โหวต นะครับ โดยตอนนี้เซอร์จิโอ กุน อาเกโร แวงซอง กอมปานี และยายาตูเร่นะครับ มีชื่อเป็นแคนดิเดต 25 ตำนานนักเตะที่จะเปิดให้แฟนๆ นั้นร่วมโหวตชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศ Hall of Fame นะครับ ที่ล่าสุดเวนรูนี่แล้วก็พาทริกวิเอล่านั้นติดเข้าไปเป็น 2 ชื่อแรกในปี 2022 นี้แล้วนะครับ โดยปีนี้เนี่ยจะรับเพิ่มอีก 6 ชื่อนะครับ แฟนๆ แมนซิตี้นะที่อยากให้พี่กุลหรือว่าตำนานซิตี้คนอื่นอย่างกอมปานียายาตูเร่นั้นติดเข้าไปนะครับ เป็น อันหนึ่งใน 6 ชื่อ นะครับไม่ใช่ 6 ชื่อสิ 8 ชื่อถ้ารวมของปีนี้นะเขารับน่าจะ 8 ชื่อเพราะว่านี่จะรับเพิ่มอีก 6 ชื่อได้ 2 ชื่อและรูนี่กับวิเอร่าตอนนี้อีก 6 ชื่อนะครับถ้าอยากให้ 3 คนนี้ติดนะฮะก็สามารถ ไปโหวตกันได้นะในเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกนะใน Twitter ก็ได้เนี่ยมีลิงก์เข้าไป นะครับก็ไปโหวตได้พี่กุลหรือว่าจะกอมปานีหรือว่าจะยาย่าตูเร่ก็ได้ นะครับก็สามารถไปโหวตคนที่คุณรักได้นะครับตำนานของเราเดี๋ยวผมโหวตกุลดีกว่า นะ ปิดท้ายกันที่บทความที่น่าสนใจของทางไซมอนบาชคอฟสกี้คนเดิม นะครับซึ่งเป็นนักข่าวอาวุโส ของทาง Manchester Evening News แล้วก็เป็นสายของ Man City ด้วย นะครับเขา เขียนบทความนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า เชื่อมโยงกับโปรแกรมที่เราจะเจอในเดือนหน้าที่โอ้โหโคตรจะหนักนะครับมีทั้ง FA ครับรอบรองมี UEFA Champions League รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ทางพรีเมียร์ลีกที่เป็นนัดชี้ชะตาแชมป์ไกลๆด้วยโดยเขาย้อนกลับไปนะครับเมื่อฤดูกาล 2018-2019 ซิตี้เองเนี่ย นะครับเคยที่เจอกับสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันมาแล้ว นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ช่วงสัปดาห์นั้นเนี่ยในปี 2019 นั้นนะเล่น 5 เกมในช่วง 2 สัปดาห์ในการแข่งขัน 3 รายการเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะย้อนรอยให้ฟังกันว่ามีนัดไหนแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ไหนกันบ้างนะครับแล้วก็เป๊ปเองก็ได้จัดการ แข่งขัน อย่างไรบ้างในช่วงเวลาที่เคยผ่านมาแล้วในฤดูกาล 2018-2019 นะครับเกมแรกใน 5 เกมนั้นเนี่ย นะครับของปี 2018-2019 เนี่ยก็คือวันที่ 6 เมษายนนะครับ ทาง 6 เมษายน 2019 นะเราเจอกับไบรตันก่อนใน FA คัพรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยแมนซิตี้เอาชนะไปได้1-0 นะครับแล้วก็เกมนี้ก่อนเกมนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยซิตี้มีเวลา เตรียมตัวในการเดินทางไปเวมบลีย์เพียง 3 วันเท่านั้น นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เล่นกับทางฟูลแลมแล้วก็คาร์ดิฟมาก่อนในสัปดาห์ก่อนก่อนจะมาเป็นรอบรองกับไบรตันในปี 2019 นะฮะแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกเควินเดอบรอยจะบาดเจ็บอยู่ด้วยโดยมียูคายโกโดกันดาวิดซินบาแล้วก็แบรนโดซินวาเป็นตัวยืน นะแล้วก็เกมนัดนั้นเนี่ย กุลก็ยังเจ็บอยู่ในเกมกับไบรตันแล้วก็ใช้เชซุสแทน นะครับ ก็ผลสกอร์เกมแรกในช่วงสัปดาห์นรกของซิตี้ปีนั้น กับไบรตันเราสามารถชนะมาได้ 1-0 นะโดย rotation หลายๆตำแหน่ง นะฮะก็ 11 ผู้เล่นตัวจริงเกมนั้นมี กุนโดกันนะอ๋อมีเควินเดอบรอยที่กลับมาจาก อาการบาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็มี ทาง ดาวิดซินบาแบโดซินบานะครับดาฮิมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุส กุนนั้นเจ็บนะครับ ก็เลยใช้เชซุสแทน แล้วก็ rotation หลายๆคน นะฮะเอาวอลเกอร์มาเล่นแค่ครึ่งเดียว แล้วก็เอาดานิโลเปลี่ยนลงมานะครับ ก็เรียกว่าจริงๆ จะอ่านให้ได้ฟังทุกนัดเนี่ยมันก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าใน 4 เกมนี้นะครับ หลังจากเกมไบรตันเมื่อกี้ที่พูดถึงไป เราก็จะมาแข่งแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศคือรอบ 8 เหมือนกันนี่แหละนะครับ นัดแรกเรา ไปเยือนสเปอร์ แล้วเราแพ้มา 1-0 จากลูกยิงของซองฮึงมิน โดยเกมนี้ก็มีการ rotation เหมือนกัน นะครับ rotation เหมือนกัน เพราะว่าเดอะบอยก็ถูกส่งไปเป็นตัวสำรอง นะครับ ก็คือเรียกว่า rotation อ่ะ มันก็เป็นการจัดการของเป๊ปนั่นแหละนะครับ แต่จะบอกว่า 4 เกม 5 เกมเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย ในช่วงของปี 2019 เนี่ยนะเก็บชนะมาได้ถึง 4 เกม นะครับเกมเมื่อกี้แพ้ใช่ไหม แล้วเกมต่อไปเจอพาเลซในพรีเมียร์ลีกเราชนะ 3-1 นะครับ แล้วก็เกมต่อไปเกมรอบ 8 เลก 2 เราเล่นในบ้านชนะท็อตแนมไป 4-3 แต่ตกรอบด้วย กฎ away goal สกอร์รวมมัน 4-4 นะครับ แล้วก็แพ้ away goal ไป จริงๆมี ลูก VAR เนาะ ริบคืนในประตูที่ รู้สึกจะเป็นสเตอร์ลิงยิงหรือเปล่าตอนนั้น นะครับ ช่วงแบบ นาทีสุดท้ายเลยอ่ะ นะครับ แล้วก็โดน VAR ริบไปนะแล้วตกรอบไป แล้วก็เกมสุดท้ายในวันที่ 20 เราก็ต้องกลับมาเล่นกับท็อตแนมอีกในพรีเมียร์ลีกที่บ้านแล้วเราก็ถอนแค้นคืนไปได้ชนะ 1-0 นะครับ โดยรวมแล้วช่วงนั้นเนี่ย นะครับ การแข่งขัน 5 นัดใน 2 สัปดาห์กับ 3 รายการในปี 2018-2019 แมนซิตี้ชนะถึง 4 นะครับ แล้วก็แพ้แค่ 1 เท่านั้น นะก็เรียกว่าเป็นการจัดการโดยองค์รวมของทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ดีนั่นแหละนะครับ เรื่องของการ rotation ตอนนั้นก็มีเรื่องนักเตะเจ็บนะ เควินเดอะบอยก็เพิ่งหายกลับมาจากการบาดเจ็บ ลงแล้วก็ต้อง rotation นะครับ กุนเองก็เจ็บ แล้วก็กลับมาได้ แล้วก็ต้องสลับใช้งานกับกาเบรียลเชซุส รวมไปถึงพวกแบ็กต่างๆ มันก็สถานการณ์โปรแกรมหนักเนี่ยคล้ายๆกับสิ่งที่เราจะเจอในเดือนหน้าเลย นะครับ ก็เรียกว่าก็เชื่อมือเป๊ปนั่นแหละ นะครับ เชื่อมือเป๊ปนั่นแหละว่าเขาจะจัดการ rotation แล้วก็แผนงานต่างๆออกมาดี แล้วก็จะได้ผลการแข่งขันที่ดีนั่นเอง ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแล้วก็เป๊ป กัวร์ดิโอลาด้วยนะครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้ หวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวผมในวันนี้หมดลงแล้วใน Channel TCityzens วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย